กดซับให้กูด้วย ไอดีมื้อนี้เฮาก็จะมามาหาหน่อไม้เนาะ
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกัน
มาหาหน่อไม้กับ น้องชาวเนาะมื้อนี้เนาะ น้องน้องผู้ค้านี่แหละ
Okay.
นี่ก็คือ เฮาตอนนี้เฮาอยู่ในป่าหน่อไม้แล้วเนาะ น้องชาวก็เราไปเอาหน่อไม้ เราก็จะได้มาน้องน้อยๆหน่อไม้ อย่างหน่อไม้กระสะอ่ะนะท่านผู้ชม อยู่น้ำลายๆตัวเป็นน้ำลายๆฮะนะ
Okay.
ต่อไปเราก็จะไปหาต่อก็ไม่เนาะ เป็นกอเป็นกออยู่ นี่ก็คือห้องหอยกองขี้ช้างเนาะ ท่านผู้ชม ขี้ช้างขี้ไดโนเสาร์แต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง เราก็จะเกาะมา ตกเลยนะฮะท่านผู้ชม เราก็จะไปเอาหน่อไม้ก่อนนะฮะ วิธีชาวบ้านภูมิปัญญาชาวบ้านเนาะ หน่อไม้จากธรรมชาติ ก็จะเป็นแบบนี้ เราก็จะหักเอาแต่มันอ่อนๆเนาะ เราก็จะย่างผ่านทางอันนี้ไปก็จะพบห้องเนาะ นี่ก็คือทาง แต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง นี่ก็คือกอเตยเนาะ เตยเป็นน้ำโบแมนเตยนั่นได้ โบแมนเตยหอมเนาะ เตยจากธรรมชาติเตยใหญ่ ฮอดระยะดงนี่ก็มันจะ ก่อนเป็นห้องนะบอนนี่นะสิเอิ้นว่าจังไดเนาะเป็นห้วยบ่ ห้วยมันอัดใหญ่เนาะอันนี้คือก็คือห้องเนาะ ห้องตัวนี้มันจะต่อกับ นี่ก็คือดงสางกีมูเนาะ มุนมาเราก็จะเจอ ทางเกตเนาะทางเกณฑ์ทางล้อตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายพู้นแหละ ปู่ของปู่พู้นแหละ ทางตัวนี้ ปัจจุบันนี้เขายาไซมันแล้วนี่ก็คือ มาบงกิ้วเนาะ ประชา ทางการจะเขาเอิ้นว่า ต้นยั้งอันนี้ฮะ บางทีมันอาจจะเป็นยาดี เขาชนะเชิกกับฮูเนาะ มาสำรวจเบิ่งขอนไม้ นี่ก็คือฮอนไม้ฮอนไม้แต่เนาะ ไม้แต่ที่เขา บักเอาต้นมัน ตั้งแต่ ห้าสิบปี คือหลังเนาะ
มีอีกไหมไอ้งามไส้
การหาอยู่หากินจากธรรมชาตินี่เนาะ เป็นไปนี่เราก็จะหักเอาเลย เอาแต่คันนี้เนาะ ก็เอา หน่อไม้จากธรรมชาติเนาะ ในคุ ถ้ามันอยู่สูงเราก็จะดึงลงมาเนาะ ดึงลงเลยหักเอาประมาณนี้ หักเอาประมาณนี้เนาะ เราก็จะได้ ดึงลงมาเนาะ ก็จะหักเอาที่บอนที่ว่าเราต้องการ เนาะ
พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่ชัดๆ
หลังจากที่เราหักลงมาแล้วเนาะ มันก็จะอยู่ประมาณนี้ นี่ก็คือหน่อไม้ที่เราต้องการเนาะ นี่ก็คือหน่อไม้ที่เราต้องการเราจะ หักออกซ้อมเนาะ เออเราจะหักออกประมาณนี้เด็ดเอามันอ่อนเด็ด นี่ ใส่คุ หักออก ใบเนาะ ขออนุญาตนิดนึงมันบ่เห็นบ่มีผู้จับออก ประมาณนี้หักเอาเลย เอาแต่มันอ่อนมาซะซะเอาแต่มันกินได้ ก็ซ้อมไปแบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะ หักออกเนาะ <coughs> นี่แหละ ภูมิปัญญาชาวบ้านจากธรรมชาติ หักออก มันก็จะใบไปเรื่อยๆเนาะจนหมด เราก็จะได้ประมาณนี้เนาะ เราจะเลาะไปกอไม้ น้องสาวหามาเนาะ แตกต่าง เราก็จะได้ประมาณนี้เนาะหลังจากหาเข้ามาโฮมกัน เราก็จะไปหากอไม้เนาะ นี่ก็คือหูปูแดงเนาะ หูปูแดง นี่ก็คือ ภูมิปัญญาของชาวบ้านเนาะหาอยู่หากินตามธรรมชาติ หูปูแดงหลายหลายพี่น้อง นี่หูน้อย นี่หูปูแดง นี่หูปูแดงพี่น้อง อืมน้องหูกระปูแดงเนาะ หูปูแดงนี่ก็คือหูกระปูแดง โอ้เขาก็จะพบหางนกเนาะ หางนก โอ้โหหางนกเนี่ย พี่น้อง มุดป่าไปหางก็พบหางนกเนาะ วิถีชีวิตของธรรมชาติกันในนี้ ไปไปหาหน่อไม้ต่อ นี่ก็คือโคนสร้างนะฮะ โคนสร้าง สมัย ปู่ย่าตายาย สร้างมาลิ้นโคนที่นี่ แต่เดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไปหลายพี่น้อง ยุคเหมือนเนาะตามยุคตามสมัยนั่นแหละ นี่ก็คือไม้เนาะ โอ้โหไม้เอียงใหญ่ขนาดพี่น้อง นี่ก็คือหน่อไม้ที่หาได้เมื่อในมื้อนี้เนาะ เราก็จะเลาะอ้อแล้วพอค่ำแล้วเนาะ ถ้าที่ใจถ้าถูกใจคลิปนี้ก็พากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
Okay.
กดกระดิ่งแจ้งเตือนถ้าบ่อยากพลาดคลิปต่อไป ขอขอบใจ